ครับ ผมขอพูดถึงตอนที่ผมถูกจับกุม เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ถูกชุดสืบสวนสอบสวนนครบาลนั้นลงมาควบคุม ก่อนจะทำการลงควบคุมมีการคุยกันผ่านน่านฟ้า มีการคุยกันผ่านน่านฟ้าระหว่างกรุงเทพ กับทางบุรีรัมย์นะครับ ว่าตอนนี้ชุดที่จะมาควบคุมผมเนี่ยอยู่ไหนครับ บอกว่าเอออยู่ เขตในเขตใกล้ๆผมนี่แหละนะฮะ น่าจะมาถึงตัวผมที่ทำงานเนี่ยประมาณสักหนึ่งชั่วโมงนะ มีการคุยกันระหว่างจังหวัดข้ามเขตกันครับ น่าจะเป็นตัวเครื่องตัวชิปที่ฟังกันคุยกันข้ามเขต หรือการแยกใช้เฉพาะในการสื่อสารในทางตำรวจ นะครับ ก็สุดท้ายแล้วเป็นความจริง หลังจากนั้นมีการซักถามกันอีกอีกอีกจุดหนึ่ง คือการเรียกกันถามกันข้ามจังหวัด หรือข้ามเขตว่า และชุดที่จะทำการสอบสวนต่อไปและกรมสุขภาพจิตนะฮะจะมาถึงเวลากี่โมงนะครับ พวกท่านไม่รู้ว่ากำหนดการตั้งเวลา การตั้งเวลาให้มาตรงกันมาตรงตามกำหนดหมายเนี่ย กลไกของการตั้งนั้นเป็นยังไง สุดท้ายทุกอย่างตรงตามประเด็น นะ มาตรงได้ balance ตรงตามเวลาที่กำหนดไว้ ที่มีการตั้งเอาไว้ ตั้งแต่เมื่อคืน หรือก่อนหน้านั้นแล้ว ก็มีการตั้งเอาไว้ว่าจะมีมา แต่พวกท่านนั้นพอถึงวันจริง ๆ นั้น พวกท่านนั้นก็เรียกถามกันจริง ได้เรียกสื่อสารกันจริง แต่มีการตั้งเวลานั้นอนาคตเอาไว้แล้ว ทุกอย่างย่อมเป็นความจริงนะครับ หลังจากนั้นพอควบคุมผมไปสอบสวนที่ห้องสืบสวนสอบสวน รวมประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมง มีกรมสุขภาพจิตนั้นทำการสอบก่อน เดี๋ยวผมจะนับลำดับ ข้ามไปก่อน ณ ขณะที่มีการสอบสวนสอบสวนเนี่ยสืบสวนสอบสวน ทำสำนวนนะฮะ เพื่อที่จะทำการรายงานต่อผู้บังคับบัญชา ณ ขณะที่มีการสอบนะครับ คนที่เรียกว่าพี่เบนซ์เนี่ย ณ ขณะที่มีการสอบระบบทั้งหมดนั้นมีการปรับลง ตัวผมปรับลงอยู่ภายใน เห็นส่วนแต่ละส่วนที่มีการประกอบ การประกอบการรายงานการทำงานภายใน หลังจากนั้นคนเรียกผมว่าพี่เบนซ์เนี่ยก็พูดเบาๆเรียกตัว เรียกตัวบางอย่างที่อยู่ในตัวผมออกทีละตัว หลังจากนั้นขยับหัวหากันอีกคนหนึ่งนั้นประเด็นตรงกัน หลังจากนั้นผมก็เหมือนตั้งข้อมูลในหัวครับ เหมือนตั้งข้อมูลในตัวแล้วก็ขยับเข้าคืนแล้วก็ทำการบล็อกทั้งห้องนะฮะ ทำการบล็อกทั้งห้อง และส่วนแต่ละส่วนที่ลงมา ที่ลงมาเก็บข้อมูลกันนะฮะ ก็ยังมีทั้งตัวที่ตรง มีทั้งตัวที่ไม่ตรง แล้วก็มีทั้งตัวที่รายงานอันเป็นเท็จ จัดฉากหาว่าประชาชนนั้นเป็นผู้กระทำความผิด พวกท่านนั้นจัดฉากให้คนนั้นทำผิด ให้ว่าไปด้วยกระบวนการกฎหมาย แสวงหาผลงานผลประโยชน์ แสวงหาผลงานตำแหน่ง เลี้ยงประชาชน เอ่อ คิดว่าประชาชนนั้นเป็นคนทำผิด แต่พวกท่านสร้างให้คนนั้นทำผิด ก็เลยให้คนนั้นคนนี้ทำตามหน้าที่อะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าผมจะพูดให้ตรงประเด็นตัวผมจะปรับเป็นตัวไฟฟ้า เหมือนเป็นการกรองตัวอยู่ภายใน ก็อาจจะมีประเด็นที่ตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ก็ขึ้นอยู่กับว่าใครจะแยก ส่วนไหนในการแปลแค่นั้นเอง